Morning Good morning Guten Morgen Guten Tag ดูซิวันนี้เพื่อนๆ ขณะนี้7 โมงเช้าก็เลยมาอัปเดต เพราะว่าวันนี้7 โมงครึ่ง นะคะก็เลยเห็นไหมวันก่อนมา เมื่อวานวันก่อนมาอัปเดตว่าก็ยังมีหิมะลง มันจะแปลกนะคะบางทีถ้าฝนตกผสมกับหิมะนี่มันจะละลายไปหมด เอา เห็นไหม ติดไฟแล้ว วันนี้ก็เลยมองเห็นภูเขาริกิ ที่นักท่องเที่ยวเขาเห็นท้องฟ้าสวยงามก็เลยคนออกไปทำมาหากิน Let's go ไปทำงานแล้วก็เลย มาอัปเดต7 โมงครึ่งค่ะ เนาะสวยไหม วิวหน้าบ้านวิถ้า เห็นไหมนู่น เมฆหมอกอู้ยหนาว หนาวแต่ว่า ก็เลยอยากให้เพื่อนๆเห็นวิวสวยๆนะคะ หิมะหายแต่อยู่บนภูเขา บนภูเขาหิมะเยอะนะคะ เสียงดัง ทุกคนเด็กๆนักเรียนก็ไป โรงเรียน มาอัปเดตวิวหน้าบ้าน ของ Vivi ให้ดูฝั่งนู้น พระอาทิตย์วันนี้ท้องฟ้า วิวสวยงาม นะคะ วิวเหมือนบ้านกกอกไหม <laughs> ส่งแรงใจนะคะอีกไม่นาน อีก4 อาทิตย์วันที่4 มกราก็บินแล้วนะคะ ดูท้องฟ้าสดใสเห็นไหม คลิปที่แล้วยังเอาเท้าเดินกับหิมะอยู่คลิปนี้ เห็นไหม ใช่ไหมล่ะ เปรียบเหมือนชีวิตคนจะให้มันมืดตลอดมันไม่ได้นะคะเพื่อนสู้ๆส่งกำลังใจ ให้ลุงพล คนบ้านกกอก ความจริงบ่มีหยังดอก สู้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 เด้อเพื่อนสวยมาก อยู่ที่ไหนก็เหมือนกันล่ะค่ะ โลกมนุษย์ เกิดแก่เจ็บตาย เหมือนกัน ฉะนั้นไม่ต้องไป วอรี่แต่เรา ก็ประคับประคองชีวิตให้เรา เราคิดดีทำดี ไม่ไปทำให้ใครเดือดร้อนก็พอความสุขนะคะ ไม่ไหวแล้วเข้าไปก่อนหนาวมากมาก นะคะ เจอกันดีใจมากจะได้กลับบ้าน Go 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 home Heidi go home.